เริ่มยังคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กัญญาณัฐโชติวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ก็ อดีตนะคะ เมื่อสักประมาณปีกว่าที่แล้วนะคะ เคยมาฝึกงานนะคะ ที่โรงเรียนยานากาวะนะคะ เป็นเวลาประมาณ 2 เดือนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเยี่ยมโรงเรียนนะคะ อีกครั้งหนึ่งด้วยความคิดถึงค่ะ ซึ่งพอกลับมาดูอ่ะก็ย้อนคิดถึงกลับไปตอนที่เรามาฝึกงานนะคะ ตอนที่มาฝึกงานเนี่ยก็คือรู้สึก happy สนุกกับทุกๆวันที่แบบเรามาทำงานเรามาเจอน้องๆมาเจอกับคุณครู ตอนนั้นเราก็แบบยังไม่ได้เห็นอะไรชัดมากเนื่องจากแบบเราอยู่ตรงนี้เรา happy ทุกวันนะคะ แต่พอในวันนี้ที่แบบกลับมาเยี่ยมอ่ะ พอเราออกไปเจอข้างนอกอ่ะ เรารู้เลยว่าแบบ โรงเรียนที่เนี่ยมันพิเศษมากค่ะทุกคนคือ ตอนที่เรา หนูเนี่ยมาฝึกงานนะคะ แบบว่าทำสื่อในการโปรโมทโรงเรียนใช่ไหมคะ ก็เห็นน้องๆเนี่ยแบบระยะเวลาที่เราได้ถ่ายคลิปต่างๆเนี่ยเราเห็นน้องๆทำกิจกรรม แล้วก็แบบการเรียนที่แบบมันดีมากคือ อย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ คือโรงเรียนนี้ไม่ใช่แบบว่าจะมาต้องมานั่งท่องจำ grammar หรือว่าแบบมานั่งเรียนอะไรที่แบบกับโต๊ะเรียนอยู่กับหนังสืออยู่กับปากกาแต่ว่าน้องๆเนี่ยแบบได้ออกมาสัมผัสกับแบบธรรมชาติข้างนอกนะคะ แบบว่าได้มาเรียนรู้อย่างเช่นมีการแบบว่าจัดเล่นเกมเพื่อหาคำศัพท์ตามต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันแบบ Amazing มากค่ะ แล้ววิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูเนี่ยก็แบบมีเตรียมหลอดแก้วแบบทำแลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเยอะมากซึ่งแบบน่าประทับใจมากเลย คือถ้ามีลูกคือแบบอยากให้มาเรียนที่นี่มากๆนะคะ เหมือนตอนนี้ได้ยินเสียงไหมคะน้องๆเนี่ยกำลังทำกิจกรรมอยู่ค่ะ คือหลังเลิกเรียนก็ออกมาเล่นบาสเอยทำกิจกรรมอะไรเอยคือแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้มาฝึกที่นี่แล้วก็หวังว่าถ้ามีลูกมีหลานก็จะได้มาอยู่ที่นี่ต่อค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่